สวัสดีครับ ผมอยู่กับช่องคนบ้านนอกอิสระครับสำหรับคลิปนี้ผมมานำเสนอคลิป ประถมบันเทิงศิลป์ปะทะสาวน้อยเพชรบ้านแพง EP ที่1ครับผม เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยว่าเนื้อหาคลิปเป็นอย่างไรครับผม มารับชมกันเลยครับประถมบันเทิงศิลป์ปะทะกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง มารับชมคลิปกันเลยครับผม
แฟนคลับทั้งสาวน้อยด้วยประถมด้วยเนาะ FC สาวน้อยมาก่อนเลยเนาะวันนี้น้องอุ๋งอิงถ่ายแล้วครับแต่ขอประถมเล่นก่อนแป๊บหนึ่งให้พี่น้องมาหลายๆอ่ะเต้ยเอนเตอร์เทนเมนต์ครับสั่งสรรค์ความสุขให้พี่น้องในค่ำคืนนี้ประถมสาวน้อยเอิญว่าเตยเสดิร์ดคูณ2เนาะพี่น้องครับฝากไว้พี่น้องโทรศัพท์ในมือกดไลค์กดแชร์เลยพี่น้องที่ดูในเพจนะ กดไลค์กดแชร์ส่งข่าวพี่น้องเฮามวนกันไม่หยังเลยเฮ้ยพอลุงมึงเห็นหยัง
โอ้ยจังไรข่อยทัวทีเป็นคู่หยังเหรอสู ข่อยว่ามันไอ้
กระติก กระติกกดทีมงานพนักงานผม
บอกเขาว่ามันไอ้กระติก เราโทรศัพท์
โอ้ยอหย่างเกาะ
ถามได้ไหมยังเราโทรศัพท์
บอสิถามอยู่อย่างเราโทรศัพท์สินี่
เราโทร <laughs> มือขึ้นเดี๋ยวเขาเห็นหัวแตกโคบๆอยู่
อ่ะทักทายสิแฟนคลับก่อนที่อยู่ในเพจด้วยปะลุย
เอาสวัสดีพี่น้องแฟนเพลงแฟนคลับสุขุสุคนเด้อมือนี้กะมวลซืนโฮแซวพ่อกับทีมงานมินิประถมบันเทิงศิลป์พร้อมกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเตยเสดือด
แมนครับ
แล้วกับพี่น้องที่กำลังเบิ้งไล่สดอยู่ตอนนี้ สถานที่กว้างขวางฝนฟ้าบ่มีปัญหา มามวนมาซืนกันมาสันต่อไปอีกจะน้อยเฮาก็สิเริ่มทำการแสดงช่วงนี้เฮาก็สิพระเอกนางเอกออกมาร้องเพลงเอิ้นพี่เอิ้นน้องที่อยู่ภายรอบนอกก่อน
บ่ตกแน่นอน ทาสะก่อน
เวลาสมควรจังหน่อยพี่น้องมาหลายเติบเฮาก็จะว้าย
มาแล้วจ้ามาแล้วเอาแม่
โอ้ย ปอบมึงก็ให้กูเอิญสะก่อน
เอา
มาพอกับเจดักแด่ครับ
กูรู้ตกใจ
สวัสดีค่ะ
มีเสียงแปดหลอดมาเหรอ
มาจำไหนกูขึ้นอยากลำโพงมือเศร้ากูโหลด
ไอของผู้อื่นบ่ายปั๊บเนี่ยไม่กับธรรมดาอยู่เด้อแต่ว่าอีนี่หาวซื่อๆกับตู้ก็สิแตก
เพราะปกติเป็นคนหลอดเสียงดีค่ะเพราะว่าเสียงบ่เคยตกจากเทียค่ะเป็นปีเป็นศาสตร์กับยุจังซี
เพราะว่าออกกำลังกาย
ออกกำลังกายหู้ข้อประจำค่ะลงประจำค่ะ
ข้อประจำมันบ่
เอาเอิญพี่น้องขับมาครับเสด็จส่งเพลงครับ
อยู่ข้างนอกกับเฝ้าเขามาได้อพี่น้องเด้อมื้อนี้รายการอยากไงเทียเตอร์มีปฐมปะทะกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง
แมน
เดี๋ยวนี้หัวหน้าโจฝนแขวไว้ทาเรียบร้อยแล้ว
โอ้พร้อมที่สิออกมา
เพราะฉะนั้นพร้อมที่ออกมาพ่อพี่พ่อน้องพี่น้องอยู่ด้านนอกเฝ้าเขามากันเลย
อ่ะ
เบ้า
พี่แด้พี่ลุยคืออย่างนี้อย่าลืมว่ามือนี้ประถมและสาวน้อยเราเป็นหนึ่งเดียวเราไม่แยก
จะ แมน
แมน
เนาะเป็นหนึ่งเดียวจริงๆเนาะ
เขาบริแยกกันดิ
ขึ้นกำไรให้แฟนเพลงแฟนคลับผู้นั้นก็มักเบิ้งวงนี่ผู้นี้ก็มักเบิ้งวงนั้นเบิ้งสองวงเสียเงินสองเท่า
มือนี้ แม่น
เลยเอาสองวงมาโฮมกันให้มวนซืนน้ำกัน
แมน เสียเงินเท่าเดียว
แม่น ถูกต้อง
แมนแล้วโดยเต้ยเอนเตอร์เทนเมนต์
เต้ยเอนเตอร์เทนเมนต์เครื่องดื่ม
180 บาทเท่านั้น
ถามพี่น้องแวะก่อนก็เฮ้ย
เครื่องดื่ม ซื้อมาจากข้างนอกเราก็ไม่ว่ากัน
เออแมนแมนแมน
ซื้อมาเลยเดี๋ยวจะดราม่าว่าห้ามซื้ออุปกรณ์เหล้าล่ายาปลาปิ้งเข้ามา
บ่ยันหนักซื้อ
เอามาเลยซื้อมากินเลยกินนิ่มๆแล้วแต่ว่าห้ามออกไปซื้อไม่อีก
เนี่ย
เบิร์ดนี่ซื้อข้างล่างสองข้างนี่
บีบข้อซื้ออยู่นี่อย่างเดียว
ต้องซื้ออยู่นี่ออกไปข้างนอก บ่ได้เข้ามาได้ซื้อแต่ว่าห้ามเอาเหล่าเข้ามาอีก
เอาธีรยุทธ์แต้วมาครับส่งความสุขพี่น้องถ้าพี่น้องเป็นออเดิร์ฟเนาะถ้าศิลปินทีมงานประถมน้ำตาทั้งยานบอโจน้องอุ๋งอิงพร้อมเพลงอย่างคำแพง
น้องๆอาจสิบ่ทันรอตอนนี้ขนตาบ่ทันใส่มันฟ้าว
เรียบร้อยแล้วเขาสิร้องแล้ว
โอตี
โอ้ยนี่
ยังหักไปอีกได้บอครับหนึ่ง
นี่เด้หักแต้วนี่เด้แต่หักอยู่ตัว
หักแต้วก็ได้ดอก
แซงเหรอเด้นี่แซงแต่6 โมงแรง
หักได้อยู่บ่แม่ห้าง
หุ้ยจะบอกแห้งกับน้องสิพูด
สาวโสดสาวโสด
เดี๋ยวเบิ่งมองไหนค่อยหูว่าเป็นแม่ห้าง
จักแล้วเหรอห้างไปเบิร์ด
จะไปเอาไปทั่วหลายเกิดว่ามันอีมันดาช่ำหลุด
เอาการเป็นจ้าๆก่อนครับ
ดีกรีที่เทลงแก้วบอกไอเทแล้วบ่เอาโซดา เจ้าบอกสิเอาน้ำตาใส่แทนโซดาลองเบิ่งจ้าคือ เห็นเจ้านั่งเศร้าคนเดียวหมู่เขามาเที่ยวมวนแตกวึนวึน มาติดต่อกันหลายคืนนั่งโต๊ะประจำทำใจทุกที หลายเทื่ออายได้อยากน้ำยามเจ้ากลับบ้านบ่ไหว เห็นแล้วรู้ตนจนอดบ่ได้อีหลี ให้คนบ่หัก ให้เขาเบิดคักละบ่หัวใจเจ้าจังมานั่งห้องไห้ สิเป็นสิตายป่านนี้บ่เป็นตาสวงบ่เป็นตาเซินจากน้อยแน่ตี มันซอยได้อยู่บ่ ดีกรี ใจเจ้ามือนี้ ยังหักไผอีกได้บ่
ยังบ่มีทางอื่นให้ใจฟื้นขึ้นมาได้เลยให้เขาเบิดใจเขายังทิมน้องเสยอายเอ่ยใจน้องพังคักอีหลี ให้คนมาหักให้เขาบาดคักอยู่อายหัวใจ
จังไดบัด
แต่สิ่งที่เขาคืนให้ กะจางอายเห็นวันนี้ขอบคุณอายหลายน้องผู้ สึกได้ในความหวังดี จากซอยได้หรือบ่ดีกรี แค่ยังบ่มีวิธี ซ่อมใจดวงนี้ ใส่ ต่อ
ยินดีต้อนรับสมาชิกในช่วงแรกด้วยนะครับ ขอเสียงพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
อ่ะละ ไปมันหมานน้ำเพลิน
ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ช่วงนี้เพลงฟังเพลงสาๆซึ้งๆไปจักหนึ่งผลงานเพลงก่อนพี่น้อง ขอบคุณครับ
เป็นน้ำใจที่ดีและสุดยอดมากเป็นกำลังใจให้ทีมงานเรา
ให้คนบ่ฮัก ให้เขาเบิดคักละบ่ หัวใจเจ้าจังมานั่งห้อง
สิ่งที่เขาคืนให
ไห้ สิเป็นสิตายป่านนี้บ่เป็นตาสวงบ่เป็นตาซื่นจากน้อยแน่ทีมันซอยได้อยู่บ่
้ มันซอยได้หรือบ่
ดี
ดีกรี
ใจเจ้ามื้อนี้ ยังหักไผอีกได้บ่ คงบ่อยากเป็นจังสีดอกน้อไอเข้าใจ สันหักอาย ได้บ่
โอ้ยเสียงเข่าจีฟ้ารีบเลยปะ
น้องๆก็ย่าหัวไม่ส้นกันแล้วกูสร้างมันหอน
มันเป็นฟิลใกล้กันกอดกันนะป้า
เอาบัดท่าจูบกันให้จังไดเอา
จูบกับหอนเบิดมือแล้ว
เอา
อ่ะยินดีต้อนรับพี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกเด้อพี่น้องเด้อ
แมน มาเด้อ
กำลังทยอยมาได้ยินเสียงนี่ปั๊บเรียบร้อยไปสิบ้าเพิ่นเล่นแล้วบ่พะนะเดี๋ยวนี้ยังเป็นออเดิร์ฟร้องเพลงเอิ้นพี่เอิ้น
เออแมนอยู่
ออเดิบ
น้องที่อยู่ภายรอบนอก
แมนครับผม
พ่อแม่พี่น้องเฮาผู้อยุนานากันยับเข้ามาอีกคุณแม่จักน้อยนี่คนแนนมากอกเด้นี่
ครับ
แนนอีหลีอีกอย่างหนึ่งขันนางหนาเขาได้เปรียบเขาซื้อบัตรมาก่อนมู่ได้เปรียบมานางหนามีโอกาสได้จับมือพระเอกนางเอก
บอกเพื่อนป้าแด้
โดยเฉพาะแม่แม่เสียเงินไม่เงี้ยไม่รักแด่นี่ก็ได้ให้ง่ายลูกมากกัน
เฮ็ดจะไหนล่ะป้า
ฝ่ายเอาปั๊บขันยุพุ่นกับที่บูมากกันยากซะ
นั่น แมนบ่ป้าจักหน่อยคนหลายเด้เนาะ
แมน
มึงเห็นบ่ทางด่วนน่ะ
ไม่หยังเนี่ย
มันสูง
พี่น้องครับผู้ที่อยู่ทางบ้านนะครับที่กำลังรับชม ไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์ให้น้ำแน่เด้อพี่
กดไลค์กด
แมน
น้องเด้อบอ
แชร์
ค่ะ
กว่าสิเป็นทีมงานFC ของปฐมบันเทิงศิลป์
FC ปฐมบันเทิงศิลป์
ใช่ค่ะ
FC ของสาวหน่อยเพชรบ้านแพง
สาวน้อยเพชร
แมนค่ะ
น้ำนะครับผม
บ้านแพงมื่อนี้เข้ามาในลุกกลมเกลียวเป็นหนึ่งเดียวไม่มีดราม่าซึ่งกันและกัน
ครับ แมนครับ
หักเคี้ยวกลมเกลียวกันตลอดเพราะหน้าโจนี่ตี
แมน
พ่อก็เว้าซะ
ว่ากันน่ะ
ว่า
เว้าเสียหาว่ากูคุย
ป้า เมาเบิ้ง
กูมักเพิ่นได้เป็นเด็กหน่อยนักเรียน
เนี่ย
ว่าบ่เทียถามเพิ่นได้
เจ้าคือเกิดโดนแท้
บ่คิดว่าบ่ฝันว่าคนที่เฮาปลื้มแต่เป็นเด็กหน่อยนักเรียนสิได้เป็นเศรษฐีร้อยล้านในซุมือนี้
นี่ติ
คันเว่าจักสี่ลงข้างล่างกวาดได้ติบน้ำเพิ่นได้นี่
ย่องเอาตัวนี้
เอาต่อไปเป็นคิวผู้ใดบาทนี้เนี่ย
ฟังเป็นผลงานก่อนล่ำนะครับของอาจารย์มนต์แคนแก่นคูณอีกจากหนึ่งผลงานก่อนก็แล้วกันครับ
ว่าไปละ
หูบ่นอว่าคิดฮอดหูบ่นอ
บ่หูปันไหนแล้ว
ว่าเป็นหยังคิดฮอดไฟเดียวกับพ่อล่ะ และคือน้ำสาว คนที่เคยได้เห็นหน้า ผู้เคยส่งสายตา กับรอยยิ้ม ให้คือต่อ แม่เลือเจ้าหูแน่บ่น้อง ว่ามีคนคือทอดเดินมือเจ้าบัดหากาย ละดนปันใดจังสิได้พอกันไม่ใจเที่ยวถามหูบ่นอสาวคน งามอายขึ้นน้ำ ทุกแรง เศร้า
อ้าวมาแล้วเนี่ยคุณแม่ล่ะขึ้นฮอดเธอเป็นคนแรก
ขอบคุณหลายๆครับอยู่ดีที่ไม่แห้งเด้อแม่เด้อ
ลูกพ่อน้ำกันเด้อค่ะ
ผู้ใดฟ้อนก้อนหมูได้เปรียบเด้อพี่น้อง
เนี่ย
ยามนั้น คือทอดสาวผมเคยเห็นหน้าผมเคยซบตาก็รอยยิ้มให้พี่ผู้บ่มีผู้หลังคนคือถอดปัญญาใดห่างกันจากมือนั้นที่เฮาเที่ยวงานบุญเจอรุ่นเฮาสองได้หักกันวันนั้นผู้จากกันงานบุญเดือนหาไม่สาโศกันได้สาดน้ำน้ำไหลทอดยำไปเธอยังบอกไอ้คิดถึงน้องแน่เด้อบอกเธอว่ายังคิดที่ถึงตลอดเธอที่จอดหัวใจหลายครั้งอยากที่โทรไปหาไม่ได้เห็นหน้าได้ฟังเสียงกับใครก่อนจากเธอได้ขอเบอร์ไว้บอกกล้าโทรไปได้ห้ามใจทุกวัน ใจเธอคิดถึงกันแน่บ่ลืมกันแน่บ่ลืมจอยมือไก่มีผู้ไก่ผู้คอยติดตามมาลืมถามลืมคือกับผู้กันที่ได้ดองมือได้น้อยจะสิได้เห็นหน้าที่บุญยังหนาให้เฮาพออีกเถื่อคิดทอดเหลือละทำงานละลาละลืมตาละผ่อนคลายตัวไกลแต่หัวใจไม่ห่างคิดไปต่างๆบ้านอนาคตไกลแต่ก่อนยังธรรมดาวันนี้นะจะว่าเป็นแนวใดอยากให้เธอมาเดินข้างกายไปใส่มาใส่ยากสิได้ซองเฮา
ของฟ้า
เฝ้าคิดถึงเธออยากฟังเสียงเธอขอโทรหาเธอได้ไหม เฝ้าคิดถึงเธออยากฟังเสียงเธอขอโทรหาเธอได้ไหมดูแลให้ได้ด้วยหัวใจที่หล่นไว้ละใครไอ้ถือก่อนลารับตายังปันเห็นเจ้าเจอสายาได้มุ่งสู่ปอยใจลอยขึ้นหอดแต่น้องเธอหูแน่บ่นอครับว่ารอที่สาเราลงสัญญาให้ใครลอยให้เข้ามาลงเกินคิดถึงเหลือเกินผู้สาวเอ่ยคิดทอดเหลือเกินผู้สาวเอ่ย
ขอบคุณคุณแม่เด้อวังหัน คุณแม่มาประจำนี่เนาะซุมือ วันนี้นี่มันต้องเห็นคุณแม่โลด
เฝ้าคิดถึงคิดถึงเธอ ขอโทรหาเธอได้ไหม ดูแลให้ได้ดึงหัวใจที่หล่นไปละใกล้จือก่อนหลัง รับตายังฝันเห็นเจ้าเจอสายาได้พึ่งสู่ปอนใจลอยขึ้นหอดแต่น้องเธอหูแน่บ่นอครับว่าเราจะท้อเราลงใจอยากไม่เคยลอยให้เข้ามาลวงเกินคิดถึงเหลือเกินผู้สาวเอ่ย คิดฮอดเหลือเกินผู้สาวเอ่ย
อามวนกันต่อค่ะนุ่มผู้เขียวเบี้ยวสาวชุมแพค่ะ เบี้ยวแล้วสิวเอ้ยพี่เอ๋ยแล้วไม่น่าจะเบี้ยวนึกแล้วเชียวพี่น่าต้องเบี้ยวแน่นอนพี่บอกว่าจะมาขอน้องแต่งตัวรอพี่จะเหนื่อยอ่อนเท่าแก่พ่อแม่ของน้องเตรียมข้าวของรอพี่เป็นปอนไม่นึกว่าจะหลอกลอนไม่นึกว่าจะหลอกลอนถ้ารู้มาก่อนคงไม่ตกลงลงคนอายใช่งามรูปพองลงคนอายใช่งามรูปพองหัวแต่ทั้งที่ห้องเหลือไว้บ่มีบ่แม่พี่ละคุณพี่คนเดียวลงแต่คนผู้เขียวบ่มีแบบปีนยามกินแล้วก็บ่ได้นอนถึงยามนอนก็บ่ได้กินก็นอนลงแทบแต่ดินความหวังมาสิ้นหักพังทลายเสียดายเสียดายก็เสียดายเสียดายเสียดายก็เสียดายก็ฉันมันง่ายเขาไม่มาแลดวงฉันแย่เว้นี้หลีกห่างดวงฉันแย่เว้นี้หลีกห่างน้ำไม่คันมาห่างอายบ้านเขาย้อนรักเจ้าอายบอกเคยแค่ย้อนรักเจ้าอายบอกเคยแค่โลกไอ้สาวชุบแพ้เปลี่ยวใจนอนแรงไว้นอนแรง เบี้ยวแล้วสิเอ้ยพี่เอ๋ยแล้วไม่น่าจะเบี้ยวนึกแล้วเชียวพี่น่าต้องเบี้ยวแน่นอนพี่บอกว่าจะมาขอน้องแต่งตัวรอพี่จะเหนื่อยอ่อนเท่าแก่พ่อแม่ของน้องเตรียมข้าวของรอพี่เป็นปอนไม่นึกว่าจะหลอกลอนไม่นึกว่าจะหลอกลอนถ้ารู้มาก่อนคงไม่ตกลงลงกดอายใช่งามรูปพองลงกดอายใช่งามรูปพองหัวแต่ทั้งสี่ห้องเหลือไว้บ่มีบ่แม่พี่ละคุณพี่เขาเดี๋ยวลงละคนผู้เขียวบ่มีแปะปีนยามกินแล้วก็บ่ได้นอนถึงยามนอนก็บ่ได้กินก็นอนน้องแทบแต่ดินความหวังมันสิ้นหักพังทลายเสียดายเสียดายก็เสียดายเสียดายเสียดายก็เสียดายก็ฉันมันง่ายเขาไม่มาแลดวงฉันแย่แม่นี้หลีกห่างดวงฉันแย่แม่นี้หลีกห่างน้ำไปคันมาห่างอายบ้านลูกเขาย้อนรักเจ้าอายบอกเคยแค่ย้อนรักเจ้าอายบอกเคยแค่โลกไอ้สาวชั่วแม่เปลี่ยวใจนอนแรงไว้ไหนนอนแรง ขอบคุณหลายๆค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับกับคลิป ปฐมบันเทิงศิลป์ปะทะสาวน้อยเพชรบ้านแพง EP ที่ 1 ครับ คอยติดตามตอนต่อไปครับผมว่าเนื้อหาของคลิปเป็นอย่างไรสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ คลิปหน้าจึงเจอกันใหม่ครับผมขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะมาให้คนบ้านนอกอิสระครับขอบคุณมากๆครับผม